สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้พาพี่น้องมาหาสายเส้นกับพี่น้องนะครับตำซั่วหมึกสายนะครับ มีกุ้งเด้งด้วยนะครับแซ่บๆนะพี่น้องเนาะมาเด้อครับเด้อนะครับ ขนมจีนเส้นยาวเหนียวนุ่มสูตรเดิมของเราอีกเหมือนเดิมนะครับ สามารถสั่งได้โปรโมชั่นหกห่อสองร้อยสิบเก้าบาทปลายทางไม่บวกเพิ่มคุ้มคักคุ้มแห้งพี่น้องขายดีแห้งนะครับ ขอบพระคุณที่อุดหนุนนะครับเด้อมามาที่นี่โอ้ยก่อนที่สิมื้อสิค่ำครับเราต้องจวดกันก่อนอืมหมึกสายกรุบกรุบอร่อยมากขนมจีนเส้นใหญ่กว่ารอบที่แล้วนะครับเด้อมีมีพี่น้องว่าเส้นมันน้อยโพดรอบนี้ก็เลยเส้นใหญ่ขึ้นแต่ว่าบ่ได้ใหญ่คักนะครับเส้นแบบปกติผักอีตู่อืมคำมาเริ่มเย็นพี่น้อง อือฮึ โอ้ กินยามใดก็แซ่บ สายเส้นเนาะ กินยามใดก็แซ่บ แนวมักเนาะ แซ่บแล้วพี่น้อง หอม หอมพร้อมกับหืนครับ สะระแหน่ ช่วงนี้ อย่างที่เคยบอกครับมันค่ำเร็ว ช่วงถ้าเป็นจันทร์ถึงศุกร์นี่จะได้ถ่ายทางในนะครับ เพราะว่า กลับจากโรงเรียนก็มืดแล้วไหมครับ ภาพอาจสิบ่คมชัดปานใด กับเสาร์อาทิตย์ สิได้ถ่ายข้างนอกอยู่ครับ กับอยู่บ้าน ถ้ากลับบ้าน หนังไก่ทอด ซื้อมา เอาใส่ตู้เย็นไว้ อยู่ได้เป็นสองเดือนสามเดือนครับ ยังกรอบคือเก่าแหม ที่แรก ย้านแต่มันบ่กรอบ ผมซื้อมา ผมสิซื้อมาเป็นแบบ